สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นปากกาจับชิ้นงานนะครับแบบ ยึดกับโต๊ะนะครับอ่ายึดกับโต๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด เจ็ดสิบ มิลนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆเป็นขนาด เจ็ดสิบ มิลนะครับตัวนี้นะครับขนาดใหญ่เลยนะครับน้ำหนักน่าจะสักประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับตัวนี้นะครับอ่าน่าจะได้นะครับสองกิโลได้นะครับผมว่านะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นแบบจับกับโต๊ะนะครับก็คลายตัวนี้ออกมานะครับ นี่ครับ อ่าแล้วก็นำไปยึดกับโต๊ะนะครับ อ่าเดี๋ยวนำไปยึดกับโต๊ะอ่าลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านี่ครับตัวจับนะครับปากกาจับชิ้นงานนะครับสามารถที่จะหมุนได้อ่ารอบทิศทางนะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับ สามารถหมุนรอบได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับข้อดีของเขานะครับตัวนี้นะครับและก็สามารถที่จะล็อกได้นะครับ อ่าดันดึงตัวนี้นะครับ อ่าแค่นี้ก็เป็นการล็อกนะครับ อ่านี่ครับล็อกแน่นเลยนะครับ นี่ครับข้อดีเลยนะครับ ต้องการหันไปด้านไหนนะครับก็ล็อกด้านนั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของความกว้างตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับความกว้างนะครับสามารถอ่าจับชิ้นงานได้ที่ความกว้างนะครับประมาณเจ็ดเซนครึ่งนะครับตัวนี้นะครับ อ่าได้ประมาณเจ็ดเซนครึ่งนะครับ อ่านี่ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับสั่งมาจากแอป Shopee นะครับราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับการใช้งานก็น่าจะโอเคอยู่นะครับนี่ครับคล่องแคล่วคล่องตัวดีนะครับ ดีกว่าตัวเล็กนะครับผมเคยรีวิวตัวเล็กไปนะครับไปดูได้นะครับคลิปเก่าๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็โอเคนะครับก็แน่นแข็งแรงดีนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ ล็อกได้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับงานก็ ดูแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับใช้งาน ไม่หนักมากนะครับนี่ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับตรง ช่องรายละเอียดคลิปนะครับไปกดลิงก์นะครับกดดูกดซื้อกันได้นะครับตัวนี้นะครับผมก็มารีวิวนะครับเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าช่างที่มองหานะครับปากกาจับชิ้นงานแบบยึดกับโต๊ะแบบนี้นะครับนี่ครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ